ไปแล้วพี่น้อง ไปรุ่นกันพี่น้องมานี่ ฟังกาฬสินธุ์มาท่านว่าเอ้าสิเป็นจังไดครับผมฟังนี่ฟังศรีธาตุ ฟังพุ่นฟังกาฬสินธุ์ เอา มารุ่นกันพี่น้องสิเป็นจังได สิเป็นจังไดกาฬสินธุ์ฟังกาฬสินธุ์อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม มาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วพี่น้อง อุ้ยไอ้งัดคือกันสอทอปุ้ยสุดยอดครับ เอานี่ครับผม มารุ่นแหฟังกาฬสินธุ์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวฟังกาฬสินธุ์จะน้อยใจครับตัวนี้นะครับ เอารุ่นกันไปพี่น้องนี่เอาแหสีแดงๆนะครับสีสีแดงนะครับ ไปเบิ้งใกล้ๆเลยครับวันนี้นะครับไปเบิ้งใกล้ๆเลยครับ เป็นจังไดพี่น้องสั้นลงแล้วขึ้นจอมแล้วพี่น้อง เป็นจังไดครับไปเบิ้งใกล้ๆครับผม ขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับผม เป็นจังไดพี่น้อง ขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้วพี่น้อง ขาวจากพังแล้วพี่น้อง อุ้ยไปแล้วพี่น้อง กาฬสินธุ์ส่งขอประกวดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องครับพุ่นกาฬสินธุ์ส่งขอประกวดครับ ทั้งแบกทั้งคอนเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยครับป้า ตัวพี่น้องพุ่นนะครับผม สุดยอดสุดยอดอีหลีครับผม เอา อู้สมพรเราบอกให้แง่มาทั้งพี่น้ำแนวสันว่า เบิ่งดูครับผม เอา ไอ้งะคือกันล่ะครับพี่น้องสุดยอดอีหลีครับผม ไปปลดบัดนี้อุ้ยครับ อู้สุดยอดครับเอานี่ครับผม น้ำแดงหัวแรกพี่น้องฝนแรกครับผม มันมันครับวัยรุ่นนะครับผมวัยรุ่นหากินครับหาอยู่หาอยากครับผมสุดยอด อุ้ยพวกเนี้ยวานใส่เหอะแม่เฮ็ดอันนี้ก็ดีไปมันแม่ เข้าตากรรมการเข้าตาพ่อเฒ่าเขาที่ลูกเคยเจ้าเคยเข้าตาพ่อเฒ่าเขาเถอะ พวกเนี้ยวานอะไรก็ถือมานี่แม่วานใส่เหอะก็ถือไหมอุ้ยสุดยอดสุดยอดเบิ้งนะครับผมนะครับพี่น้อง ป้า โถสุดยอดวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยครับสุดยอดจริงๆครับผม มารุ่นเฮียนี่พี่น้องนะครับผม อู้ บ้าเมียงบ่นี่เอา แม่นบ่ <laughs> ตึกเฮียเกียบหอดฟังพุ่นพี่น้องเนี่ยเอาผมว่าในรุ่นแน่นอนครับเฮียนี่พี่น้องเบิ้ง เอานี่ครับเกียบหอดฟังพุ่นไหมครับเฮีย โอ้ยเอารุ่นเฮียนี่เด้อ รุ่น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  เป็นยังไงครับ
พุ่นเฮียหนึ่งกำลังขึ้นเฮียพุ่นกับมาเนี่ย
เอานี่ครับเอารุ่นเฮียนี่ครับผู้คุง รุ่นเลย
ทางพุ่นก้อนทางไหนสิขึ้นก้อน มีสองดัง น่าจะเป็นเฮียพุ่นละ เฮียพุ่นโพก้อนเอา
อ่าแล้วเฮียนี่ครับพี่น้องขึ้นมาจอมได้พี่น้องผมว่าแล้ววะ
ไปที่ขึ้นก่อน
ขึ้นมาแล้วพี่น้อง
ไปขึ้นก่อน อุ้ย
ขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้วปตมันพี่น้อง
ทาง เอา
ขึ้นมาแล้ว ตึกขวดฟังคุณนะครับเป็นยังไงครับเฮียนี่นะครับ ชุนมาไอ้ไอ้ลูกเขย
แถวกลางๆอะล่ะ กลางๆนี่เขา
เย็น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 ซาซา ซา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 อุ้ย
ทางบุญกับบุ้ยกันละพี่น้อง
อุ้ยสุดยอดมากเลยไอ้ลูกเขยทั้งหลายโอ้โห ถูกใจพ่อพ่อเฒ่าแห้งครับ อุ้ยสุดยอดครับผม เอานี่ เอาสุดยอดครับผมอ้าโทษครับเอามันมันครับผม นะครับผมนี่ลูกเขยอีกผู้หนึงเนี่ยเป็นอะไรครับนี่ อุ้ยมาแข้งแล้วครับมาแข้งแล้วถ้ามาหากินแบบนี้ลูกเขยแบบนี้โอ้พ่อเฒ่ามักเลย คะแนนเต็มสิบให้หนึ่งร้อยนี่ครับผม เอาปฏิบัติฟุกปฏิบัติซ้ำถือรางวัลที่หนึ่งเครื่องผลแท้กันได้ พ่อเฒ่าผู้นี้เออ เดี๋ยวว่าบ่บวกเด้อเออม้วนติดแม่น้ำโขงเด้อเอาบ่นี่เนี่ยเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา ขึ้นมาเอาขึ้นมา เอาขึ้นมานี่ไอ้ลูกเขย ขึ้นมาขึ้นมา ทรงคือพี่น้องทรงคือครับแหแดงนี่ ทรงคือพี่น้องนี่ครับ ทรงคือพี่น้อง ทรงคือพี่น้องมาแม่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเป็นยังไงเป็นยังไงครับสั่นลงไป เอือบเอือบเป็นยังไง ขึ้นมาแล้ว เอาพอได้ปิ้งพี่น้องเอา มันมันครับผมไปแล้วครับผม สุดยอดสุดยอด ไป พูดกับพี่น้องเป็นยังไงครับผม ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอู้อุ้ยอะงะเลย ไปแล้วครับพี่น้อง สุดยอดครับผม เฮียได้ขึ้นก้อนเฮียนี่ขึ้นก้อนบ่ เฮียนี่ขึ้นก้อนว่าสั้นว่า เอามาเบิ่งเฮียนี่ก้อนซะล่ะ เดี๋ยวฝ่าเด้อโอ้ขึ้นมาแล้วอู้พอดีครับผม อู้เอาพอได้พอได้ปิ้งครับผมเนี่ยนะครับ ไปเบิ่งเฮียพุ่นบ่นี่ มาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วอู้แหอู้ขึ้นมาแล้วขาวอักลากอู้แหแดงสุดยอดครับผม แหแดงแรงฤทธิ์ครับผมสุดยอดครับฟังกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง อู้มันจะเป็นปรากฏน้ำหมดวะ โอ้สุดยอดสุดยอดครับผมแหนี่กระจังคือกัน มันๆครับ